ผมเป็นผู้ต้องขังคดีความมั่นคงที่อยู่ในเรือนจำกลางสงขลา เข้ามาด้วยเหตุว่าถูกเชื่อมโยงในเหตุลอบวางระเบิด เหตุการณ์นั้นทำให้ผมต้องเสียอิสรภาพ และทำให้ครอบครัวต้องเสียใจอย่างที่สุด ผมเองก็เสียใจกับเหตุการณ์นั้นที่มันเกิดขึ้น อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เสียงสะท้อนหนึ่งของผู้ต้องขังคดีความมั่นคง จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประเทศไทย ที่บอกกล่าวถึงความรู้สึก เมื่อต้องเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกลางสงขลา
ระเบียบ ตามที่รัฐพิพากษาให้พวกเรา ได้มาอยู่ ข้างในเรือนจำแห่งนี้ ทางเรือนจำก็ ต้องดูแลพวกเราเหมือนพี่น้อง
การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังคดีความมั่นคง เป็นไปตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 และสอดคล้องกับข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำ ขององค์การสหประชาชาติ ในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง เรียกอีกอย่างว่าข้อกำหนดแมนเดลา โดยเฉพาะหลักการข้อที่กล่าวเอาไว้ว่า จะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติโดยเหตุของความแตกต่างในด้านเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง
คนไทยไม่ควรที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน คนไทยควรที่จะรักกันช่วยเหลือกัน
รวมถึง ข้อกำหนดอีกข้อที่ UN เขียนไว้ว่า ผู้ต้องขังทุกคน ต้องได้รับอนุญาต ให้ปฏิบัติตามวิถีแห่งชีวิตทางศาสนาของตนเอง โดยการเข้าร่วมพิธีกรรมที่จัดขึ้นในเรือนจำ และมีไว้ครอบครอง ซึ่งหนังสือเกี่ยวกับศาสนา และคำสั่งสอนเฉพาะของนิกายศาสนาของตน
خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا.
ส่วนมาตรฐานในด้านอื่นๆ ทั้งด้านการควบคุม การรักษาพยาบาล การจัดการศึกษาและพัฒนาจิตใจ การจัดสวัสดิการ การปฏิบัติด้านทัณฑวิทยา และสิทธิอื่นๆ นั้นได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ต้องขังคดีทั่วไป ภายใต้หลักกฎหมายและมาตรฐานสากล